ห่อหมกไข่ปลา ได้สักห่อไหมเนี่ย
3 ห่อ
เตาแก๊สมีนะแต่ว่าไม่ใช้ <laughs> ใช้ถ่านอร่อยกว่าเยอะใช้ฟืนอร่อยกว่า
เนี่ยเลื่อยเองหาเอง
อันนี้สับทำอะไรพ่อ
ขับรถมา
อาหารหมาเหรอ
โครงไก่
อ๋อ
นุ่นปลามาฟามากินให้ นึ่งแล้วก็เอามาหมกอีกทีนึงถึงจะหอม เอามาหมกแล้วมันไม่สุกมันไหม้
หมกไข่ปลา สารพัดไข่เอามารวมกัน อ้าวนี่มอง กิน <laughs> เห็นไหมเนี่ย อะไรเนี่ย ดูตาเราห้อยตาเราห้อย นั่งลงเดี๋ยว ใจเย็น เอา
น้ำยาป่าเนี่ยหม้อนี้จะพอไหมเนี่ย
เอาล่วงแล้วเอาล่วงยังล่วงยังเอา
พอดีเลยหม้อนี้
หม้อน้อยก็พอ
ฮึบ อึบ
หม้อน้อยก็พอ
หม้อใหญ่กว่านี้มีไหมในตู้เย็น
เรียบร้อยล่วงไปแล้ว
ไม่มี
เอามา
ไม่เอา
เดี๋ยวคนละชิ้นดิ
อย่างนี้ เหลือมันไปไหว
ใจเย็นใจเย็น
ต่อตรงนี้ไหว
แน่ โอ้โหชิ้นใหญ่ไป มึงทางนี้ก่อนเลยจะได้ไม่ต้องแย่งกันเอา โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว จะกินอะไรอีก หมาหรือหมีวะ มึงเนี่ย กะเพรา เติมแก๊สเหรอ่ะ
เติมแก๊ส ตอนนี้ก็ปรุงแล้ว โอ้ไข่ปลามันสุกยาก
อ๋อเหรอ
ก็มาตั้งไฟอีกทีนึง นึ่งแล้วก็มาตั้งไฟให้มันหอม
แล้วค่อยมา ย่าง
ก็ย่างกับตั้งไฟก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อเราไม่รู้เนาะ
โอ้ยไม่เอาข้าวต้มใส่ด้วย
เอาเปิดเลย ฟึบ
แอบข้างตรงนั้นตรงนี้
ข้าวต้มนี่ ใส่กล้วยป่ะเนี่ย
ก็จะไม่ใส่มะพร้าว
เสียเร็ว
ต้มโคตรข้าวต้ม
ต้มมัด ขูดมะพร้าวหัวงอกใส่
มะพร้าวหัวงอกคืออะไร
มะพร้าวทึมทึก
ข้าวเปลือก
เอามาเรียกมะพร้าวหัวงอก
เอาก็ขูดใส่ข้าวต้มมันก็ข้าวต้มก็หัวงอกก็ เรียกข้าวต้มหัวงอก
อ๋อ ความรู้ใหม่ อ้าวเราเล่นกับมันพอมันเล่นด้วยก็หนีมัน
แม่บ่อยู่หนูแล้ว
จะไปไหน มาทำกับข้าวเร็ว
เบิ่งต้นแค่น้อยนี่มีดอกแล้วเนี่ย
แต่เมื่อวานนี้ ออกแล้ว สบาย
เนี่ยเช้านี้ก็รอให้ตาอาบน้ำให้
โอ้โห
ให้ตาอาบน้ำให้เหรอ จะดูดนมตาหรือเปล่า ดูดนมตาหรือเปล่า โอ้จะมาเอาอย่างลืมเลย
ต้องล้างมือก่อนนะ
อ้าวตกลงจะครอบไม่ครอบ อันใหม่ก็ได้มั้ง
อันใหม่แล้วเนี่ย
โอ้ อันนี้นะน้ำยากะทิอะแม่
จ้า น้ำยาป่าเดี๋ยวทำสุดท้าย
อันนี้แม่ทำอะไร
ผัดเผ็ด
ผัดกะเพรา พริกแห้งเนาะ ไม่ต้องมันเยอะแม่เพราะโอ้
พริกเพิกหั่นไว้ยัง
ไม่เยอะแล้ว
เนี่ย
หืม
ทำพริกหั่นอะไรพอแล้วเลยเผ็ด
เออ ลืมหั่นพริกเดี๋ยวปรุงก่อน เตรียมเรียบร้อยก่อน
อ้าวเราจะไปลงอะไรทางนู้น ทางนี่เขามีให้ลง แล้วพี่คิวไปไหน
นู่นอยู่กลางทะเล
ทะเลอะไร
ล้อเล่นยังไม่ตื่น
มั่วแล้ว มั่วแล้ว เอาเหรอ โตแล้วเล่นทรายอีก ทรายเขามีให้เด็กเล่นไม่ใช่เหรอ อ้าว
หรือใส่จานก็ได้พ่อ
ตาเอ๋รองเท้าไม่ใส่เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะ สวัสดีครับหรือยัง
จื้อ
สวัสดียัง <laughs> เออจื้ยไม่รู้จักหมาเหรอ ตัวนี้มันชื่ออะไร
เงิน
เงิน แล้วไอ้ตัวนี้
ใช่
สร้อยระยะสร้อยระยะกับขันเงิน <laughs>
ไม่ลง
ไปกรุงเทพ
เอา
อ้าวเราอะนั่งลงไม่ใช่หมานั่งลง
ไปกรุงเทพกลับมาแมวตายเลย
<laughs> ฮะ ทำไมตายอ่ะ
อ้าว
ไม่รู้ ไอตัวดำก็หายไป
ไม่มาบ้านมาช่องเลยที หายหมดเลย
แมวตัวผู้มันมา
เป็นตาม
กัด
เอา เอา สะไม่หนาวกว่าเมื่อวานเนี่ย ก็บอกแล้วปีใหม่อุณหภูมิลดลงอีก
เงินสร้อย
แล้วคิวไปไหนอ่ะคิวไม่มาเล่นอ่ะ
ตกใจอุตส่าห์ลุ้นสีเทพ
ใช่
ฮะ
ฮะเป๋
คิวยังไม่ตื่น
คิวไปไหนอ่ะ
คิวไม่
ฮะ
ยังไม่
ครับปลุกคิวหน่อยแล้วคิวไม่ยอมตื่น
เมื่อวานอุตส่าห์ลุ้นด่านสีเทพที่มีเบอร์โทรของไอ้ที่ว่าสอบถามของเกี่ยวกับโควิดอะไรอย่างเงี้ยแจ้งเรื่องสอบถามอ่ะ
อ๋อไม่มีเมื่อคืนมาก็ไม่มี
เออนั่นแหละก็เลยโทรไปถามเขาเขาบอกมีก็ได้ก็ด่านตรงสีเทพนั่นแหละเขาก็แค่ว่าจะให้เหมือนแบบ
หมายังไม่มีเลย
เหมือนลงทะเบียนไว้ว่าเราเข้ามาเราก็บอกความจำเป็นเขาว่าเรามาอยู่ได้กี่วันไม่จำเป็นต้องครบ14หรอกพอมาถึงเต็นท์เติ้นอะไรไม่มี